สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ahbout Channel ครับ แค่เจอกับผมอีกครั้ง Ahbout นะครับ ใน Vlog ซื้อกินนะ วันนี้เราจะมาลองกินข้าวอิ่มคุ้มนะ ซึ่งเป็น EP ที่ 2 นะ ต่อจาก EP แรกนะ EP แรกเรากินไปแล้ว 5 รสชาตินะ ก็พอดีไปเซเว่นแล้วก็เจอ ว่าไอเซตข้าวอิ่มคุ้มเนี่ย มันยังมีอีก 2 อย่างนะ ก็คือตัวโจ๊กหมู นะครับ แล้วก็ตัว กะเพราไก่คลุกนะ ก็เลยมาทำเป็น EP 2 นะครับผม แต่จริงๆแล้วตัวอิ่มคุ้มเนี่ยเขาก็มีหลายอย่างนะ ไม่ได้มีแค่ข้าวอย่างเดียวนะ ก็ลองไปดูตามเซเว่นได้นะครับผม ก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับนะ โอเค ผมก็ยังไม่ได้ทำการแกะแล้วก็เวฟนะ เดี๋ยวผมขอตัว ไปเวฟก่อนนะครับผม โอเค อุ่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกิน ตัวโจ๊กก่อนแล้วกันนะ ว่า เป็นยังไง โอเค นี่ตัวโจ๊กนะครับ ก็ นี่ตัวโจ๊ก ในนี้เขาในรูปมีหมูอยู่ 6 ชิ้นนะครับ แล้วก็น้ำหนัก 400 กรัม โอเค โจ๊ก นี่เป็นอย่างนี้ โอ้ นะลองดูหมูดิ ก็มีผักมีขิงดองเหมือนเดิม เหมือนกัน 1 2 1 2 3 4 5 6ก็ได้เยอะอยู่นะได้เยอะกว่ารูปอยู่ นะมันก็สับๆนะรวมๆอยู่นะครับได้เยอะกว่ารูปอาจจะมาลองชิม ก็สับๆรวมกันอยู่นะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แตกต่างกันไป แต่ก็ เหมือนรูปอยู่ นะครับนะข้าวก่อน โอเค ก็ ตัวข้าวก็มีรสชาติอยู่แล้วนะ คล้ายๆโจ๊กขนอ <laughs> โจ๊กขนอพร้อมปรุง โจ๊กขนอกึ่งสำเร็จรูปอ่ะหมูบ้าง โอ้ หมู คล้ายๆหมูเด้งนะ แต่ก็ไม่ได้เด้งมากนะเป็นหมูสับ หมูสับเด้ง นะ ก็แต่ก็ไม่เด้งมากนะ เป็นหมูสับแล้วกัน หมูสับ นะ ไม่ถึงหมูเด้ง แต่ก็แบบไม่ได้ว่า แข็งมาก อ่ะ ลองกินข้าว ก็โอเคนะ เค็มๆนิดนึงนะ ถือว่าโอเคนะ สำหรับใครอยากกิน โจ๊ก แค่ขัดไปหาร้านโจ๊กยากนะ สมัยนี้ก็หาร้านโจ๊กค่อนข้างยาก ซื้อไข่ลวกมาใส่ โอ้โห ดีเลยนะ แล้วก็ปาตังโก ขาดแต่ปาตังโก เอ๊ะ หรือว่าเขามีขาย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะ ก็โอเคนะ สำหรับโจ๊กหมู โอเค มา กะเพราไก่คลุก นะกะเพราไก่คลุก ในรูปนะน้ำหนัก300 กรัม โอเค นะเมื่อกี้แกะ ไปอุ่นเนี่ยสังเกตว่าฝามีรอยอะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ยนะไม่รู้เหมือนกันว่าเขา ทำไว้ทำไมนะครับนะอ่าน ตรงวิธีการใช้งานก็ไม่ได้มีบอกอะไรนะครับแต่ก็ ซีลแพ็คถ้วยมาอย่างแน่นหนานะก็ไม่น่า จะมีอะไรที่ปนเปื้อนระหว่างขนส่งได้นะครับผมโอเค นี่กะเพราไก่คลุก นะครับ ลองดู ลองชิมก่อนลองชิมข้าวก่อนนะเป็นกะเพราคลุก เพราะฉะนั้นข้าวซอสก็จะรวมๆกัน ลองไก่บ้าง ก็เผ็ดๆ ติดไปทางเค็มนิดนึงก็ถ้านึกไม่ออกก็จะรสชาติคล้ายๆเหมือนสปาเกตตี้ ขี้เมาครับของ ezygo นะถ้าใครเคยกินนะจะคล้ายๆอย่างนั้นเลยแต่เปลี่ยนจากสปาเกตตี้เป็นข้าวแทน โอเค นะครับสำหรับอิ่มคุ้มก็ปริมาณก็ ให้เยอะนะแล้วก็ กะเพราไก่คลุกนี่ทำไมเป็นถ้วยดำก็ไม่รู้นะต่างจาก เพื่อนเขาหมดเลยผมเห็นส่วนใหญ่จะเป็นถ้วยขาวนะครับ โอเคนะก็จบแล้วสำหรับเซตข้าวอิ่มคุ้ม ภาค2นะครับเหมือนเดิมนะถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคขอบคุณที่รับชมครับนะเดี๋ยวผมขอตัวลาไปจัดสองกล่องนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย